สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำเป็นดวงบุคคลของคุณคนเดียวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นเนี่ยได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบอัศวินถือดาบเนี่ยแปลว่าตัวเขาค่อนข้างดูขมักเขม้นดูจริงจังกับในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะแต่ก็ใช้อารมณ์กับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจพอสมควรนะครับประกอบกับมีไพ่8ไม้มาด้วยอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของการแบบดูเหมือนมี passion มีความรู้สึกมีแรงปรารถนากับในเรื่องของความสัมพันธ์กับตัวคุณมากขึ้นนะครับเหมือนกับว่าในอดีตอ่ะคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่แบบผิดหวังมีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจหรือมีอะไรที่มีข้อกังขาในใจนะครับหรือมีบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่เปิดใจยอมรับกับสิ่งที่เราเป็นอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเกิดเราพยายามที่จะปล่อยวางความรู้สึกสิ่งต่างๆแล้วพยายามเคลียร์มันให้ได้10ดาบแปลว่าคุณอาจจะจบในเรื่องของปัญหาสิ่งเหล่านี้ลงไปได้แล้วอะไรที่ดูไม่ชัดเจน The Devil นะครับแปลว่าสิ่งที่คุณกำลังวิตกกังวลนะครับความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความรักที่มันเป็น เขาเรียกว่าเหมือนมี third party ในสำหรับบางคนหรือมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่สามารถแบบ commit ได้แบบ 100% บางคนอาจจะ commit กันแต่ต้องห่างกันอยู่ไกลกันหรือว่าอาจจะเป็น long distance อะไรประมาณนี้อาจจะมีแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่ดูยากนะครับแต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างดูที่จะแบบสามารถที่จะเอ็นเอียงมาทางเดียวกันได้แต่สิ่งที่คุณควรจะต้องทำอาจจะต้องพยายามสมดุล balance ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับไพ่เนี่ยให้พลังงานที่เหมือนกับว่า คุณเนี่ยอาจจะสามารถแบบปลดล็อกหรือผ่านวิกฤตหรือปัญหาความทุกข์สิ่งต่างๆของคุณนั้นลงไปได้แล้วขอแค่คุณนะครับพยายามปล่อยวางความรู้สึกนะครับในข้อแรกข้อที่2คือคุณอย่าเพิ่งตั้งเงื่อนไขหรือว่าในเรื่องของการผูกมัดกันกับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปเพราะการที่คุณทำแบบนั้นมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความกดดันเกิดความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเหมือนกับอยู่กับเราอ่ะอาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือการทะเลาะกันอะไรแบบนี้หรือว่ามีความรู้สึกที่ระแวงกันอยู่ตลอดเวลามันไม่มีความสุขดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าตัวคุณเองอ่ะปล่อยวางความรู้สึกเนี่ยไพ่ใบนี้คือ6ดาบคือการปล่อยวางนะครับถ้าเรายังดื้อดึงดันจากไพ่7ไม้หรือยังตั้งกฎตั้งเกณฑ์ตั้งเงื่อนไขอะไรมามากมายเนี่ยนะครับเพื่อที่จะคุมเขาเอาไว้เนี่ยมันอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าถ้าฉันต้องหลบอยู่ใต้ ปีกของเธอหรือต้องอยู่ในภายใต้อานัตของเธอตลอดไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกเราแบบนี้ก็ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้จักที่จะสลับและปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้มันสมดุลคือคุณน่ะอาจจะแบบตั้งเงื่อนไขได้นะไม่ได้ผิดนะแต่คุณต้องอยู่ในขอบเขตของสิ่งที่คุณต้องเคารพนะครับในการตัดสินใจของเขาด้วยไพ่ The Emperor ปรากฏ The Emperor แปลว่าตัวจริงเขาก็อาจจะยังรักคุณนะมีความรู้สึกดีๆมีความมั่นคงกับคุณเพียงแต่คุณน่ะถ้ามาเอาอะไรมาครอบเขามากเกินไปเขาก็อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดมีความรู้สึกแบบไม่สนิทใจกับเราเหมือนกันพูดง่ายๆนะครับก้าวดาบมันเป็นความรู้สึกวิตกกังวลนะครับถ้าคุณทำในพฤติกรรมที่ยังต่อต้านหรือยังมีความรู้สึกระแวงสงสัยกับเขามากเกินไปบางครั้งนะครับเขาก็อาจที่จะเลือกจบแล้วก็ move on ออกจากตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นการให้เกียรติกันและกันนะครับหรือการที่ให้ความรู้สึกที่ดีต่อกันการดูแลการเอาใจใส่ของคุณจะเป็นเสน่ห์เมตตาที่ดีมากๆเลยไพ่ The Empress นะครับโชคดีตรงที่ว่าคุณกับเขามีไพ่ The Empress กับ The Emperor มาไม่พอมีไพ่ใบนี้2ถ้วยแปลว่าคุณกับเขายังรักกันดีนะเอาจริงแปลว่าเขากับเรายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันรักก็คือรักคือความรู้สึกดีๆเพียงแต่เงื่อนไขของการที่เขากับคุณจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะ แต่เขาน่ะมีความรู้สึกว่าเขาอึดอัดเขารู้สึกว่าคุณอาจจะแบบอย่างที่บอกไปข้างต้นน่ะว่าคุณอาจจะแบบจัดแจงอย่างนั้นอย่างนี้หรือค่อนข้างที่จะครอบเขาหรือว่าอาจจะดูเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนกับกักความรู้สึกของเขาจนเกินไปมันทำให้เขาสูญเสียความเป็นตัวของเขาเองแบบนี้เป็นต้นเนาะมันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นมันไม่ได้แบบ successful นะครับอย่างที่คุณต้องการหรือบางอีกกรณีหนึ่งนะครับเขาอาจจะรักคุณคุณอาจจะรักเขาต่างคนต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเพียงแต่บางครั้งอ่ะความรู้สึกของความรักนั้นมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนเดวิลหรือความรู้สึกของเขาอาจจะยังแบบต้องใช้ความอดทนกับการที่จะต้องฟันฝ่าเพื่อที่คุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้บางทีมันเป็น long distance น่ะบางคนมีหน้าที่การงานนะครับหรือบางคนรักกับชาวต่างชาติอันนี้ได้เหมือนกันนะครับก็คือ The Emperor บางคนรักกับชาวต่างชาติมันอาจจะอยู่กันคนละที่นะครับคนละภาษาคนละ เวลานะครับหรือคนละสถานที่มันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตัวแปรในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะ complete กันได้แบบ 100% ต่อให้คุณกับเขารักกันมากแค่ไหนแต่มันก็มีระยะทาง หรือมีเวลาที่ไม่ตรงกันนะครับบางทาง time zone อ่ะมันอาจจะแบบคนละเวลาเนาะอย่างสมมติว่าเราเป็นกลางวันเขาเป็นกลางคืนเราเป็นกลางคืนเขาเป็นกลางวันแบบนี้ก็ได้โดยเฉพาะพวกชาวตะวันตกอะไรแบบนี้นะครับใครที่แบบมีแฟนประมาณนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบคุณหมอนางพยาบาลแบบนี้อันนี้ก็ เป็นเวลาถึงจะอยู่ไทยด้วยกันแต่ก็อยู่กัน คนละเวลาอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบระยะทางนะครับต่างจังหวัดต่างประเทศแบบนี้ไม่ค่อยได้ไปแบบคืออาจจะไปไปมามาหาสู่กันก็จริงแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยบางทีมันก็มีความรู้สึกไม่สนิทใจมีความรู้สึกเหมือนแบบมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันขวางกั้นหรือว่าบางครั้งมันก็อาจจะมีในเรื่องของคนเก่าหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรดีอะครอบครัวของเขาอาจจะแบบหย่าร้างแต่ยังจบกันไม่สนิทยังไม่ได้หย่ากันแบบเต็มๆแต่ว่าเลิกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีประเด็นอะไรแบบเนี้ยที่ยังปรับยังเคลียร์กันไม่ลงตัว 100% มันอาจจะทำให้เรากับเขายังไม่ถึงว่าเป็นแฟนกันได้ 100% เพราะเขายังไม่ได้แบบจบกับคนนั้นแบบ 100% ใดๆอะไรประมาณนี้แต่ทั้งที่ตามจริงเขากับเราก็อาจจะยังรักกันยังมีความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันมากขึ้นแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันยังเป็นปัญหาให้เราต้องปรับต้องเคลียร์กันหรืออาจจะต้องใช้เวลากันอีกสักพักหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็น่าจะยังทำให้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ค่อยๆเจือจางหรือค่อยๆแบบ จบไปได้เพราะมันมีไพ่10ดาบมาแล้วเนาะแปลว่าคุณอาจจะจบปัญหาเหล่านี้ได้แล้วนะครับบางคนอาจจะได้มาอยู่ด้วยกันหรือบางคนอาจจะได้ไปใช้ชีวิตในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศร่วมกันอะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะมีไพ่2ถ้วยด้วยแปลว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของ สิ่งที่เรากับเขาจะได้มาคู่กันอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าพิสูจน์คุณกับเขาอาจจะพิสูจน์ความสัมพันธ์ในระยะเวลาหรือในระยะทางนะครับหรือในระยะของ ปัจจัยความเข้าใจของ relation นะครับที่ปรับกันได้แล้วมันก็จะคลิกแล้วก็ลงตัวแล้วก็มี commitment หรือว่ามีงานมั่นหมายงานแต่งงานกันในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้เพราะดาวพฤหัสบดียังโคจรกุมลัคนาของชาวราศีเมษลัคนาเมษจนถึงวันที่30 เมษายนนะครับยังเป็นคิวทองของชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษมากๆเลยนะครับแต่ว่าดาว แห่งความรักของคุณโคจรขึ้นไปอยู่ในราศีกุมแล้วก็ราศีมีนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดปัญหาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้แต่ว่าปัญหาเหล่านี้มันอยู่แค่ถึงในช่วงประมาณเมษาช่วงต้นนะครับพอช่วงปลายไปแล้วเนี่ยทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นคลี่คลายแล้วก็ปลดล็อกในสิ่งที่ไพ่บอกแบบนี้เป็นต้นเนาะดังนั้นอดทนนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีความสัมพันธ์ที่อาจจะยังเป็นอย่างที่ไพ่บอกมันกำลังจะ จบแล้วก็เคลียร์กันเพราะดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีกำลังจะโคจรกุมลัคนานะครับดาวพฤหัสบดีก็จะออกนะครับไปที่นำหน้าลัคนาดาวอาทิตย์ก็จะกุมลัคเป็นภพปุตตะปุตตะเป็นอุดเลยนะครับหรือเป็นมหาอุดเลยหมายความว่าตัวคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะครับเพราะ10ดาบคือการจบสิ้นนะครับแล้วก็มีการเริ่มต้นสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตอย่าลืมนะครับปลดล็อกตัวเองโดยการที่อย่าคิดมากวิตกกังวลเกินไปแล้วก็อย่าพยายามที่จะครอบเขาในลักษณะของการที่แบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับมีการตั้งเงื่อนไขต่างๆจนเกินไปเอาพอดิบพอดีน่าจะดีที่สุดเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ